พระมาลัยไปนรกสวรรค์ ตอนที่หก เยี่ยมเมืองนรก โปรดนรกสุรา โปรดนรกสุรา คือพวกสัตว์นรกที่เสพสุราเป็นอาจิณ ดื่มแล้วด่าว่าบิดามารดา ครูบาอาจารย์ พระสงฆ์องค์เจ้า ทำร้ายฆ่าฟันเป็นต้น ภายในหลุมคูถแต่ละแห่งมีหนอนตัวใหญ่เท่าช้าง แหวกว่ายกันเป็นหมู่ๆอยู่ในหลุมนั้น ต่างตัวต่างคอยจ้อง ปากที่แหลมดังเข็ม คอยเหยื่ออย่างหิวกระหายตลอดเวลา พอเหล่าผู้คุมจับสัตว์นรกโยนทิ้งลงไป พวกมันก็กรูขึ้นเข้ามาลุมล้อมกัดกินเนื้อสัตว์นรกเป็นการใหญ่ ตัวไหนที่ฉลาดว่องไวกว่าเพื่อน ก็ล้วงเข้าไปในปาก ถึงตับไตไส้พุงออกมากินอย่างเอร็ดอร่อย เมื่อเนื้อตัวหมดตับไตไส้พุง ก็ฟาดกระดูกเข้าอีกจนราบเรียบไม่มีเหลือหลอ ไม่มีหนอนที่ไหนจะร้ายเท่านี้ ต่อจากนั้นยมพบาลก็พาพระเถระมาดูหม้อกระทะเหล็กอันใหญ่ เท่าภูเขาลูกมหึมา ซึ่งกำลังตั้งเดือดพล่านอยู่บนเตาไฟ เหล่าสัตว์นรกผู้เป็นเชลยกรรม ต่างถูกจับโยนลงในกระทะเหล็กนั้น ไปด่าวดิ้นปลิ้นไปอยู่ในน้ำร้อน ไม่ต่างอะไรกับสัตว์ที่ถูกโยนลงในหม้อน้ำร้อนทั้งเป็น ที่นี่มีชื่อเรียกว่าโลหะกุมพี หรือเรียกง่ายๆว่าแดนกระทะเหล็ก ผู้ที่ชอบลักลอบข่มขืนลูกเมียเขาโดยไม่เลือกหน้า มักจะมาเสวยกรรมอยู่ณโลหะกุมพีนี้ทั้งนั้น ถัดจากโลหะกุมพีนี้ไปเพียงเล็กน้อย ก็เป็นแดนกระทะทองแดง ซึ่งแดนนี้นอกจากจะมีหม้อกระทะใบใหญ่ต้มน้ำทองแดง และแทรกด้วยก้อนกรวดเหล็กเดือดพล่านอยู่บนเตา ไปเช่นเดียวกับโลหะกุมพีแล้ว ณ ภาคพื้นตรงหน้ายังมีแผ่นเหล็กหนากำลังลุกโชนด้วยเปลวไฟติดไว้เป็นแท่นที่สำหรับจับสัตว์นรกมานอนหงายแล้วตักน้ำทองแดงในกระทะมากรอกปาก ให้ปากคอและท้องไส้ถูกเผาไหม้แตกพังทลายตายไปในที่สุด แดนกระทะทองแดงนี้เป็นแหล่งลงโทษนักดื่มเหล้าคอทองแดงทั้งหลาย พวกที่เช้าเมาเย็นเมาระวังให้ดีเถอะ ตายไปจะถูกนำตัวไปนอนหงายกรอกน้ำทองแดงณแดนนี้จนได้ และทันทีที่เดินผ่านหม้อกระทะทองแดงนั้นไป ก็มาถึงป่างิ้วใหญ่ ซึ่งมีต้นงิ้วสูงยิ่งกว่าต้นไม้ใดในเมืองมนุษย์ ยิ่งไปกว่านั้น แต่ละต้นมีหนามแหลมคม เป็นเหล็กยาวชี้ออกมา พร้อมด้วยเปลวไฟติดโชนอยู่ทั่วทุกอัน นี่คือดงต้นงิ้วที่บรรดาชายหญิงผู้ไม่รู้จักอิ่มในรสสวาท เที่ยวนอกใจผัวนอกใจเมีย ไปเสพสุขกับคนที่เขามีเจ้าของอื่นๆ พากันกลัวนักกลัวหนา ถึงกับบางคนก่อนจะตาย ได้สั่งให้ญาติเอาขวานใหญ่ใส่ในโลง จะได้เอาขวานนั้นไปโค่นต้นงิ้วในเมืองนรกเสียนั่นเอง พอดีขณะนั้นผู้คุมในแดนนี้กำลังไล่ให้สัตว์นรกตัวเมียป่ายปีนขึ้นไปตามความสูงลิบลิ่วของต้นงิ้วนั้น และไล่ตัวผู้คู่ และไล่ตัวผู้ขึ้นตามไป ครั้นขัดขืนก็เอาหอกแทงส่งขึ้นไป ทั้งตัวเมียตัวผู้ถูกหนามงิ้วทิ่มแทงทั่วร่าง ร้องเจ็บปวดครวญครางออกมาไม่ขาดระยะ แต่ดูเหมือนจะยิ่งร้องครวญครางเท่าใด เหล่าผู้คุมก็ส่งขึ้นไปด้วยหอกคู่มือเท่านั้น และพอแข็งจิตแข็งใจขึ้นไปได้ครึ่งต้น ก็มีกาปากเหล็กตัวใหญ่ โผล่ถลาเข้ามาจิกเนื้อกินเป็นพันวัน ทั้งตัวเมียและตัวผู้ต่างก็สู้ทนความเจ็บปวดต่อไปไม่ไหว เลยปล่อยร่างหงายผึ่ง ลงมาสิ้นใจอยู่เบื้องล่าง ทุกสิ่งทุกอย่างน่าจะอวสานเพียงแค่นั้น แต่ในทันทีนั้นเอง มีสุนัขตัวใหญ่เท่าช้างหลายต่อหลายตัว ซึ่งคอยที่อยู่เบื้องล่าง พอเห็นร่างของสัตว์นรกเหล่านั้นหงายผึ่งลงมา ก็โจรฟัดเนื้อหนังกินจนเหลือแต่กระดูก ความจริงอันรสสวาทนั้นจะก่อให้เกิดความชื่นมื่นได้ก็เพียงชั่วประเดี๋ยวประดาว แต่ทว่าหากเป็นการละเมิดต่อของต้องห้าม ผลลัพธ์ของมันช่างสยดสยองเสียจนเทียบกันไม่ติดเลยจริงๆ เมื่อออกจากป่างิ้วแล้ว ยมพบาลก็พาพระเถระมาดูพวกผีดิบที่ถูกขังอยู่ภายในอาณาบริเวณ ล้อมรอบด้วยกำแพงเหล็กใหญ่หนา และมีเปลวไฟลุกโชนติดไปโดยตลอด อันผีดิบพวกนี้มีรูปร่างผอมกระหล่อง แลเห็นแต่ซี่โครงเป็นแถบๆ พวกมันมีเล็บมือเล็บเท้าเป็นดาบ เป็นจอบเสียมอันคมกล้า กำลังก้มหน้าก้มตาถากเนื้อหนังของมันกินเป็นอาหารอย่างน่าเวทนา บางตัวหมดเนื้อหนังที่จะถากกิน ก็จัดแจงงัดกระดูกซี่โครงของมันมาทดแทน แก้ความกระหายหิวต่อไปโดยไม่ยอมอดตาย แต่วาระสุดท้ายมันก็ต้องพาร่างฟาดตึงลงสิ้นใจจนได้ ยังมีอีกพวกหนึ่ง ซึ่งพวกนี้มีเพียงนิ้วมือเป็นหอกดาบอย่างเดียว แต่ดูเหมือนจะร้ายยิ่งกว่าพวกก่อนเป็นไหนๆ โดยไม่ได้ใช้น้ำมือที่เป็นหอกดาบนั้นถากเนื้อเถือหนังของตนกิน หากใช้ไล่ทิ่มแทงพรรคพวกมันเองอย่างบ้าดีเดือด และไม่ยอมนึกถึงใคร นอกไปกว่าความเคียดแค้นต่อกันและกัน ซึ่งไม่ทราบว่ามีมาแต่ปางใด พอเห็นหน้ากันเข้าก็โจรเข้าใส่กันทันทีทันใด ราวกับพวกเจ้ายุทธจักรในหนังกำลังภายในยังไงอย่างนั้น ที่ตายก็ตายไป แต่ที่ยังอยู่ก็ต้องเป็นศัตรูคอยสังหารผลาญชีวากันต่อไป ไม่มีที่สิ้นสุด นี่เขาเรียกว่าผีดิบอันธพาลล่ะ กล่าวกันว่าสัตว์นรกพวกนี้เมื่อชาติปางก่อนเป็นอันธพาลคอยเกะกะรังควานความสุขสงบของชาวบ้านอยู่ตลอดเวลา ครั้นตายจึงถูกส่งมาเป็นอันธพาลณแดนแห่งนี้ อีกแดนหนึ่งซึ่งอยู่ถัดไปอีกไม่เท่าไร แดนนี้ทั้งลึกทั้งกว้าง มีกำแพงล้อมรอบถึงสองชั้น ชั้นนอกเป็นกำแพงเหล็กอย่างที่ผ่านมา แต่ชั้นในเป็นภูเขาเหล็กใหญ่ ลุกโชนด้วยเปลวไฟ และบนพื้นแผ่นเหล็กเหล่านั้น มีขวากเหล็กแหลม ปักเรียงรายอยู่เต็ม พอสัตว์นรกถูกไล่หนีขึ้นไปบนภูเขานั้น ก็มีลมกรด พดขวากเหล็กมาเสียบหน้าเสียบหลังของพวกมัน ล้มตายกันเกลื่อนกลาด ไม่มีทางใดจะรอดพ้นไปได้แม้แต่ตัวเดียว แดนประหารแหล่งสุดท้าย ใหญ่กว่าทุกแดนในนรก ล้อมรอบด้วยกำแพงเหล็ก เป็นเปลวไฟ และภายในมีเปลวไฟลุกไหม้สัตว์นรกอยู่ตลอดเวลา ทั้งกลางวันและกลางคืน ทนได้ก็ทนไป หาญทนไม่ไหวก็ตายไปเท่านั้นเอง พระคุณเจ้าขอรับ ที่นี่แหละคือโลกันตะนรก หรือที่ชาวบ้านเรียกกันติดปากว่าอเวจีล่ะ ยมพบาลเอ่ยขึ้น ภายหลังที่พระมาลัยตระเวนดูทั่วทุกแดนแล้ว แดนนี้เป็นแดนที่ยิ่งใหญ่และมีความหฤโหดทารุณที่สุดพระคุณเจ้า งั้นก็เป็นแดนสุดท้ายแล้วสิท่าน พระเถระย้อนถาม ถูกแล้วขอรับ แดนนี้เป็นแดนสุดท้าย หมดสิ้นเมืองนรกเพียงแค่นี้ แหมน่าชมไม่ใช่เล่นนะท่าน เออว่าแต่ว่า นรกทั้งหมดนี่เมื่อรวมแล้วมีกี่แดนด้วยกันท่านยมพบาล มีมากแดนเหลือเกินขอรับ เฉพาะแดนใหญ่ๆก็มีแปดแดน และแต่ละแดนยังแยกออกเป็นแดนเล็กๆน้อยๆเรียกว่าแดนบริวารอีกสิบหกแดน เบ็ดเสร็จ ทั้งแดนเล็กแดนใหญ่ดูเหมือนจะมีไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยสามสิบหกแดน แล้วก็ยังมีแดนปลีกย่อยสำหรับลงโทษสัตว์นรกผู้มีโทษน้อยนับไม่ถ้วนพระคุณเจ้า แล้วทำยังไงท่านจึงสามารถดูแลทั่วถึงได้เล่า พระมาลัยซักต่อไป ข้าพเจ้าดูแลโดยใช้ผู้ช่วยหลายคนขอรับ พระคุณเจ้า โดยเฉพาะแดนใหญ่ๆ แต่ละแดนข้าพเจ้ามีผู้ช่วยถึงสี่คน รวมทั้งหมดสามสิบสองคน และผู้ช่วยของข้าพเจ้าแต่ละคน มีสุวรรณคอยทำหน้าที่จดรายงานถึงสี่คนด้วยกัน รวมแล้วมีสุวรรณถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแปดคน หมายความว่าผู้ช่วยของท่านทุกคนต้องคอยรายงานการลงโทษสัตว์นรก ผู้มีกรรมให้ท่านทราบอยู่เสมออย่างนั้นหรือ ถูกแล้วขอรับ พระคุณเจ้า และโดยรายงานของผู้ช่วยพวกนี้แหละ ทำให้ข้าพเจ้าทราบว่าคนไหนได้รับโทษครบถ้วนตามกรรมที่ตนทำไว้หรือยัง หรือว่ายังมีเศษกรรมใดๆตกค้างอยู่อีก แต่หมดหน้าที่ของเมืองนรกแล้ว ข้าพเจ้าก็สั่งให้เขาไปเกิดเป็นเปรต ชดใช้หนี้กรรมนั้นต่อไปในโลกมนุษย์ พระคุณเจ้าจากโลกมนุษย์ ฟังยมบาลอธิบายดังกล่าวนั้น ก็เข้าใจเป็นอันดี และครั้นจะถามต่อไปอีกก็เห็นว่ารบกวนเจ้านรก มาพอสมควรแล้ว จึงกล่าวขอบอกขอบใจและอำลากลับ ไว้วันหน้าอาตมาจะมารบกวนท่านยมพบาลอีก พระเถระกล่าวในที่สุด ยมพบาลกระพุ่มมือไหว้แสดงความเคารพ นิมนต์ได้ทุกเมื่อขอรับพระคุณเจ้า ข้าพเจ้าจะคอยต้อนรับถวายคำอธิบายแก่พระคุณเจ้าด้วยความยินดีเสมอ ขอบคุณท่านมาก อาตมาลาก่อน ว่าแล้วพระเถระจากเมืองมนุษย์ ก็นั่งเข้าจตุตถฌาน แผลงฤทธิ์ชำแรกแผ่นดินขึ้นไปยังโลกมนุษย์ทันที